อัดฉีดเงินไปเจ็ดแสนล้าน แต่ดันสภาพคล่องไม่ขึ้น หุ้นดาวโจนส์ร่วงเป็น สามพัน จุด ทองเองก็ไม่รอดร่วงเหมือนกัน เฮ้ย อย่างนี้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวคิมจะเล่าให้ฟังครับ
I gotta tell you something I could do.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมครับ ในคลิปนี้อยู่กับพี่ทีอีกแล้วนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมทีครับ
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะถามพี่ทีเหมือนกันนะพี่ คือตำราทุกเล่มนะพี่รู้เลยไหมอัดฉีดเงินเข้าระบบสภาพคล่องสูง
อืม <laughs>
ดันทรัพย์สินทุกอย่างขึ้นหมด
เออ
นะครับ โอเคอะบางครั้งหุ้นลงผมก็เข้าใจไง แต่ว่าหุ้นลงแล้วมันดึงทองลงไปด้วยเว้ยเฮ้ยอ้าวถ้าคนเกิดความไม่มั่นใจในเรื่องของการเงิน
อ่า ครับ
คนก็จะแห่ไปที่ safe haven ก็คือทรัพย์สินที่
ทอง
มั่นคงทองคำ
อืม
ถูกไหมฮะ หรือแม้กระทั่งเงินสดก็ตาม
ใช่
แต่วันนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่ถือได้เลย
โอเค
เฮ้ยแล้วเงินไปอยู่ตรงไหนวะ
อืม
เงินมันจะมีอยู่ก้อนก้อนหนึ่ง มันโยกจากจุดหนึ่งไปจุดจุดหนึ่งแต่นี้มันลงหมดเลย
ใช่ครับ
เงินไปไหน
อืม
เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
โอเค อย่างแรกเลยเงินไปไหนครับ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าเงินอยู่ที่พันธบัตรรัฐบาลอเมริกา
บอล
ใช่ครับ ถามว่าทำไมผมพูดอย่างนั้น ก็เห็นชัดเจนครับว่า bond yield ติดลบ หรือผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลติดลบ หมายความว่ามีคนไปไล่ซื้อจนราคาพันธบัตรสูงขึ้นเรื่อยๆ
อ่าฮะ
ชัดเจน อย่างที่สองว่าทำไมทองคำถึงลง ก็ทองคำถึงลงเนี่ย มันมีหลายสาเหตุครับอย่างแรกเลยหนึ่งคือกองทุน
อืม
rebalancing port หมายความว่าไง เอ้ย โอ้โห เขาลงทุนในหุ้นด้วย ทองคำด้วย พันธบัตรรัฐบาลด้วย พันธบัตรรัฐบาลกำไร หุ้นขาดทุนหนัก ทองคำกำไร เขาอาจจะขายทองคำมา เพื่อทำให้พอร์ตการลงทุนของเขาอะอยู่ในสภาพที่เหมาะสมก็ได้
ใช่ เพราะมันอยู่ในรอบที่ต้องส่งงบอะไรป่ะ ช่วงที่ผ่านมา
อ่าใช่ครับหรือไม่ก็เหมือนเขาเขาเรียกว่า balancing port เพราะว่า เอ้ย ขายทองมาซื้อหุ้นก็ได้ ก็เป็นหลักการการลงทุนอย่างหนึ่ง
ใช่ ใช่จริงๆพวกหน้าตาหรือไม่ใช่ของนักเอ่อผู้บริหารกองทุนเนี่ย คือต้องรักษาเงินต้น ถูกไหมโอเค อาจจะกำไรเยอะแต่ว่าต้องรักษาไม่ให้เหวี่ยงมาก
อ่าใช่ครับ
งั้นการ rebalance พอร์ตก็สำคัญเหมือนกัน
จำเป็นใช่ครับ
อืม
แล้วอีกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจครับก็คือทำไมทองคำถึงลง
เออเนี่ย
อ่าอันนี้ผมเห็นความเห็นของบางคนนะครับในคอร์สแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ด้วยก็คือ จริง ๆ แล้วเนี่ยเราบอกว่าเราอัดฉีดเงินมานานแล้ว
ครับ
ดอกเบี้ยก็ต่ำแล้ว
ครับ
มันน่าจะมีเงินเฟ้อสิ มันน่าจะมีเงินเฟ้อสิ
ใช่
มันน่าจะมีมาสิบปีแล้วครับ มันยังไม่มีสักที
เพราะ
ก็อาจจะเงินเนี่ยมันไม่ได้ลงไประบบเศรษฐกิจจริงครับ มันอยู่ในพวกพันธบัตรรัฐบาลมันอยู่ด้วยตราสารทางการเงิน
อยู่ที่ตลาดทุน
หุ้น อ่า หุ้นขึ้นทั่วโลก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นใน ห้า ปีหลังก็คือเศรษฐกิจแย่ลงเรื่อย
แปลว่าเงินที่อัดฉีดเนี่ยมันไม่ได้มันลงที่ถนนถนนคืออาจจะปั่นราคาทรัพย์สินในตลาดทุนซะมากกว่า แต่ว่าคนทั่วไปคนเดินดินไม่ได้ประโยชน์
ๆ ใช่ครับ แล้วคราวนี้เนี่ยก็มีเหตุการณ์ไวรัสขึ้นมาอีก
อืม
เออ และการที่ FED ประชุมดอกเบี้ยฉุกเฉิน สอง ครั้งเนี่ยลดไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คนก็เลยมองว่าน่าจะมีเรื่องใหญ่ที่ FED เห็นแล้วล่ะ และเท่านั้นไม่พอครับ พอ FED ลดดอกเบี้ยขนาดนี้ แล้วยังอัดฉีดเงินอีกเจ็ดแสนล้าน กลายเป็นว่านักลงทุนเทขายหุ้นเทขายทองคำอันเนี้ยผมตีความนะครับว่านักลงทุนตีความว่าน่าจะเกิดวิเออเศรษฐกิจถดถอย
อืม
อืมก็คืออย่างน้อยเศรษฐกิจโตลดลงอ่ะติดกันสามไตรมาสเท่านั้นไม่พอแล้วน่าจะเกิดเงินฝืดด้วยเพราะทุกคนเห็นหมดครับตอนนี้มันเหมือนกับเศรษฐกิจมันหยุดอ่ะมันมันฟรีซอะเงินมันไม่หมุนอ่ะคนไม่ใช้เงินคนอยู่บ้านไปใช้เงินไม่ได้คนอยู่บ้านไปทำงานไม่ได้เงินไม่หมุนแสดงว่าค่าเงินเฟ้อมันต่ำแน่นอนอยู่แล้ว
อืม ใช่ครับ ก็คือสมการของการปริมาณเงินในระบบก็คือ M คูณ V นะ M ก็คือปริมาณเงินที่มีแล้วสองคือการหมุนของเงินนะครับ
อ่า velocity ใช่จำนวนรอบและความเร็วในการหมุนของเงิน
ถ้าใครไม่รู้ไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ ผมเพิ่งทำไปคลิปที่แล้วนะครับ แต่ก็จะบอกว่า เฮ้ยวันนี้เนี่ยใน Main Street ก็คือในถนนคนเดินหรือคนประชาชนทั่วๆไปไม่ใช้เงินกันแล้ว
อืม
ทำให้พอไม่ใช้ปุ๊บตัว V ลดลงเงินฝืดนะ
ใช่ครับแล้วราคาน้ำมันก็ลงนะครับก็กดดันทำให้เงินเฟ้อก็ลดลงไปด้วยน้ำมันลงเยอะมากนะครับ
อืม แปลว่า
เงินเฟ้อต่ำ
นักลงทุนมองว่าเงินฝืด หมายความว่าตอนนี้เงินสดเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลย
ใช่แล้วครับก็อย่างที่ทราบครับก็คือตอนเนี้ยพอทุกอย่างมันฟรีซมันทุกอย่างมันหยุดหยุดชะงักไปหมดเนี่ยแต่ธุรกิจมีรายจ่ายนะ
อ่า
คือตามตำราเอ่อทางการเงินการลงทุนครับบอกว่านักธุรกิจหรือเจ้าของบริษัทควรจะต้องกู้มาลงทุนเพราะว่ามันทำให้ไอ้ดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยเอาไปหักลดหย่อนภาษีได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนทางการเงินของบริษัทที่กู้มาในระดับที่เหมาะสมจะมีต้นทุนทางการเงินต่ำกว่าบริษัทที่ไม่ได้กู้
เออ อืม
เท่านั้นไม่พอครับพอต้นทุนการเงินต่ำนั่นหมายความว่าจะทำให้มูลค่าของบริษัทของคุณสูงขึ้นในระยะยาว
อ่า
เพราะฉะนั้นทุกคนตามตำรานี้หมดเรียนมาเหมือนผลหมดกู้หมดผลตอบแทนขั้นต้นก็สูงขึ้นถูกไหมฮะเพราะเงินลงทุนใช้น้อยลง
ใช่
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นณสถานการณ์ตอนนี้คืออะไรรายจ่ายครับทั้งค่าเช่าสำนักงานค่าเช่าลูกน้องค่าเช่าเซิร์ฟเวอร์แล้วดอกเบี้ยจ่ายอีกล่ะ
อือหือ ซึ่งถึงแม้จะไม่จะถูกก็ตาม แต่ว่ามันก็ต้องมีภาระอยู่ดี เพราะว่าไม่ใช่เรื่องดอกเบี้ยเดียว มันเรื่องของค่าเช่า
ใช่ครับ
ลูกน้องตอนนี้รายได้ต้องยอมรับว่าบางครั้งหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ใช่บริษัททุกบริษัทหรือแม้แต่คนเราเองก็ต้องดำรงกระแสเงินสดนะถูกไหมฮะเราจะไม่มีวันล้มละลายถ้าเรามีกระแสเงินสดแม้ว่าจะมีหนี้ขนาดไหนก็ตาม
อ่า ก็ ก็เหมือนแบบบนบัตรเครดิตอะมีหนี้แต่ฉันก็มีเงินจ่าย แปลว่าตอนนี้เนี่ย
เออ
ไม่ใช่แค่ เอ่อ เงินฝืดใน Main Street แต่ภาคธุรกิจเอง เฮ้ย ก็ต้องการเงินสดเพื่อมาจ่ายมาหมุนนะครับ เพราะที่พี่บอกว่าต่อให้คุณดีแค่ไหนเก่งแค่ไหน
ใช่ครับ
แต่ถ้าขาดสภาพคล่องไม่รอด
ก็จบ
ไม่รอด
ใช่
อือฮึ
อันนี้คือสิ่งที่ที่น่ากลัวแล้วก็น่ากังวลนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องนี้มันยังไม่จบมันยังไม่ถึงจุดสูงสุดด้วยซ้ำ
ใช่ เพิ่งเริ่มปิดเมืองหรือเพิ่งเริ่มอะไรเองนะ
ครับแล้วไม่มีใครบอกได้เลยว่ามันจะยาวนานขนาดไหนบางคนบอกนับปีเลยก็ลุ้นปีหน้าเลยก็มีหลายคน
ปีหน้าเหรอ นี่เดี๋ยว เอ่อตอนนี้อยู่ที่ปีที่เดือนสาม
ใช่ครับ
ถ้าปีหน้าผมว่าตายเกลี้ยงอ่ะพี่เอาจริงๆนะ
คือ เออแต่อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะเพราะว่าเริ่มเห็นหลายคนพูดแล้วว่าน่าจะปีหน้าเลยเพราะว่าจุดพีคมันยังไม่มาเลยครับ
โอเคถึงโอเคมันมีครับถึงจุดพีคมามันไม่พอมันต้องจบจบพอต้องดูสถานการณ์ว่าจบจริงหรือเปล่า
เออ ใช่ อ่า
ถึงจะเริ่มเปิดประเทศจากนั้นก็มันน่าจะหกเดือนขึ้นอ่ะถ้าเราที่ผมประเมินเล่นนะนะ
อ่า ใช่ตอนแรกที่ผมประเมินอ่ะถ้าถามส่วนตัวผมนะผมว่าถ้าโชคดีที่สุดเนี่ยกรกฎาน่าจะจบผมมองอย่างนี้มาตลอดแล้วหวังอย่างนี้มาตลอดนะแต่ข้อมูลใหม่ๆที่ผมได้มาก็ก็เริ่มมองยาวกว่านั้นละเริ่มไตรมาสสามและเออบางส่วนโหดๆหน่อยก็บอกลุ้นปีหน้าเลย
เพราะว่าดูการควบคุมของบางประเทศเองก็ยังดูเบาบางเนาะ
ใช่ครับ
ดูชิลไม่รู้ว่าแถวนี้หรือเปล่า
ใช่แล้วตัวตัวของเขาเรียกว่าไงวัคซีนที่ เออคิดค้นขึ้นมาครับหนึ่งคือก็ยังไม่เห็นชัดเจนว่าตกลงใครคิดค้นได้ไม่ได้มีข่าวทุกวันเลยว่าคิดค้นได้แล้วคิดค้นได้แล้วและที่สองคือจะคิดค้นให้ได้มากพอต่อความต้องการของคนทั้งโลกต้องใช้เวลาเท่าไหร่
อืม ก็จริง จริงผมเคยคุยกับภรรยาผมก็บอกว่ามันมันมีต้อง lab test ด้วย
ใช่
แล้วกว่าใช้กับคนเนี่ยโอเคมันอาจคิดได้จริงแต่ว่ามันไม่เคยใช้กับคนหรือว่าใช้กับประชาชนที่มากพอเพราะมันต้องรอกับสัตว์ก่อนถูกไหมแต่เนี่ยกว่าจะออกมาตัวหนึ่งว่า
อืม
official ว่าได้ไม่ได้เนี่ยบางครั้งเป็นปี
มันติดกฎหมายเยอะแยะเลยครับ
ใช่เพราะวัคซีนเป็นยามันโอ้โหยานี่มันจะส่งมาข้ามโลกมาให้คนใช้ไม่ง่ายนะครับ
ใช่
แต่เนี่ยโอเคประเมินเลยว่าว่านาน
อืม
อ่ะอ่ะหกเดือนนี่คือก็เก่งนะครับ
เออ หวังว่าจะจบเร็ว
อาจจะถึงปีหน้าด้วยซ้ำนะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยคุณอาจจะได้เห็นการที่แบบฝืดเคืองยิ่งกว่านี้และอาจจะมีนโยบายการอัดฉีดเงินซึ่งตรงนี้ไทยเองก็ลดดอกเบี้ยอย่างพี่ลดตามเฟดหรือยัง
ใช่ครับ เออลดก่อนเฟดไปรอบแล้วครับเออก็คือที่ที่ลดต้นปีนะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะลดลงอีกเพราะว่าเศรษฐกิจไทยก็หนักเหมือนกันแล้วการที่ตอนเนี้ยดอกเบี้ยเราอะสูงกว่าอเมริกานั่นหมายความว่าถ้าเราไม่ลดดอกเบี้ยมีโอกาสที่ค่าเงินบาทจะแข็งอีกเพราะเงินจะไหลเข้าเพราะว่าผลตอบแทนเราสูงกว่าก็ผมเชื่อว่าจะลดครับ
กบง อืม อ่าฮะอ่าฮะ ยังไงคิดว่าน่าลดเหมือนกันเพราะว่า
ไม่มีทางเลือก
คือ ใช่ใช่มันมันทั้งโลกด้วยนะครับแล้วตอนนี้ไทยเองเนี่ยก็กระทบเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ใช่เบาๆนะครับแล้วถ้าอย่างนี้ค่าบริหารไทยแข็งนี่มันไม่มีจะเสียมัน <laughs> คือผมจะไม่เห็นอะไรดีแต่จะไม่ใช่ไม่ดีไม่ครับเศรษฐกิจไม่มีสัญญาณดีเลยของไทยอ่ะ
หนัก เออ ใช่ครับ
ซึ่งน่ากังวลมากนะครับยังไงอ่ะอาจฉีดก่อนตอนนี้ผมกำลังมองว่าทุกคนนะไม่ได้มองระยะไกลเลยพี่
อืม
คือ FED จะบอกว่าเฮ้ยปีหน้าฉันจะวางแผนที่จะดีขึ้นไม่มีครับทุกประเทศนะเอาตรงนี้ให้รอดก่อนกูขอผ่านโควิดไปได้ก่อนกูอัดฉีดก่อนซึ่งนโยบายบางอันก็ดูแบบ
ยัง ใช่ เออ
aggressive มากคือลดดีๆลดดอกเบี้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะคือแบบมันฉุกเฉินมันฉุกละหุกมันมันบ้าบิ่นไปหน่อยอ่ะซึ่งรู้เลยว่าเฮ้ยกูกูจะตายขอเอารอดก่อนอย่างนี้เลยนะครับ
เออ ใช่ครับเนี่ยเห็นไหมขนาดคิมเป็นคนแบบเฮ้ยเราไม่ได้รู้ข้อมูลจริงๆของเฟดรู้เรารู้สึกเลยเฟดแม่งเอาเอาตัวรอดก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือทุกคนตีความอย่างนี้หมดตลาดหุ้นเลยลงทั่วโลกครับเพราะว่าเราต้องถือว่าเราไม่มีทางรู้ข้อมูลเท่าเฟดอยู่แล้ว
อืม ใช่ครับเพราะว่าในการลงทุนเนี่ย ยิ่งคุณอยู่ระดับสูงคุณจะเห็นข้อมูลที่คนอื่นไม่เห็น นี่เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าข้อมูลมันให้คนทั่วไปรู้ไม่ได้เพราะจะเกิด
ใช่
panic ตลาดจะเสีย
ใช่ครับ
นะครับสรุปในคลิปนี้เนี่ยเรื่องของทองเรื่องของหุ้นเรื่องของอะไรหลักๆคือพี่คิมว่าเป็นสภาพคล่อง
อ่าครับสำคัญที่สุดอย่างที่คิมบอกครับเวลาเราจะฉวยโอกาสจากวิกฤตเนี่ยผมว่านะเราต้องมั่นใจก่อนว่าเราจะรอดจากวิกฤตนี้ก่อนดีกว่า
ใช่ครับเพราะว่าไม่ใช่แค่โหนักลงทุนจะเก๋าเอ้ยฉันจะรวยจะรวยเอางี้ครับทุกวันนี้ผมไม่เห็นใครคิดจะรวยจากวิกฤตเลยแต่ถึงตัวใหญ่ๆนะกูขอรอดก่อน
เออ เออขอให้รอดก่อน
ประเทศเองก็ตามจะขอรอดก่อน
ใช่
นะครับเหมือนกันครับวันนี้เนี่ยอย่าเพิ่งคิดจะรวยจากวิกฤตหนึ่งคือเฮ้ยฉันรอดอย่างเงินสดคุณมีหรือเปล่าตอนนี้เนี่ยทุกคนนะคือจากผมมาผมก็ค่อนข้างให้คนแบบมีทองเก็บเอาไว้บ้างแต่ผมก็ทราบตอนนี้เงินสดอาจจะสำคัญกว่าทองอีกนะ
อืม กระแสเงินสด อืม อืม
คุณรักษาตัวเองให้ได้ก่อนนะครับรักษาตัวเองก่อนเงินสดมีให้อยู่ได้มันห้าเดือนที่คนไม่ถ้าคุณแบบว่า
ใช่ ไม่มีรายได้
เอ่อไม่มีรายได้นะครับแต่ถ้าเหลือเนี่ยโอเคอาจจะบริหารพอร์ตในส่วนเป็น safe haven ก็แล้วแต่ลองบริหารดูที่มันรู้สึกมั่นคงของคุณ
ใช่ครับ
ทองเองก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่อาจจะ hedge ก็ได้
อืม
บางส่วนก็ลองดูที่มันเหมาะกับคุณนะครับแต่เงินสดต้องมีไม่งั้นคุณตายจริงนะเว้ยตายจริงๆนะเว้ย
ใช่ครับ จริง
เพราะแต่ละคนนี่หนี้บานนะพี่คนไทยเนี่ยไม่ธรรมดานะ
เออเพราะว่าก็ชัดเจนครับหนี้เราน่าจะขึ้นเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี แล้วล่ะสูงอันดับต้นๆของโลกเอาใจช่วยทุกคนจริงๆครับตอนนี้ผมเห็นจริงๆเหนื่อยคือไม่ต้องไกลก็ได้เพื่อนๆเราหลายคนเนอะก็เริ่มบ่นเออเพื่อนๆผมหลายคนก็เริ่มบ่นแล้ว
อืม ใช่รักษารายได้คุณให้ดีกันบางครั้งอาจจะลดลงแต่ว่ากอดรายได้ก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้ครั้งนี้จะนานแค่ไหน
จริง
หกเดือนผมว่าก็ตายแล้วมั้งพี่แต่ถ้าปีนึงนี่แบบโอ้โหแบบรายได้บางคนมันหายไปเยอะอะ
มันนานด้วยและรายจ่ายอยู่ด้วยแต่ผมบอกเลยว่าไม่ว่าเหตุการณ์เนี่ยจะแย่ลงอีกแค่ไหนไม่ว่าเหตุการณ์เนี่ยจะยาวนานแค่ไหนอย่างน้อยมันจะจบครับยังไงมันก็ต้องจบแล้วเราต้องผ่านมันไปให้ได้เราจะผ่านไปด้วยกัน
ใช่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 พอด้วยกันนะครับวันนี้โอ้โหได้ความรู้เยอะนะก็อยากเตือนทุกคนเนาะแบบ
ใช่ครับ
กูจะรวยแล้วกูจะช้อนกูจะรวยแล้วอย่าเพิ่งใจเย็นๆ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 คือบางครั้งเราอาจจะคาดการณ์แบบจากอดีตไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะครับเขาเรียกว่าทฤษฎี
ใจเย็นๆมันผิดปกติจริงๆ
Black Swan เนาะมันจะมีสิ่งที่เราไม่รู้เสมอนะถ้าไม่รู้ก็ไม่ใช่วิกฤตสิวะถูกไหม
เออ ใช่แล้วครับ
โอเคขอบคุณทุกคนนะอยากให้คนแบบได้แบบศึกษาข้อมูลเยอะๆเรียนรู้แล้วช่องวิธีเองก็เป็นช่องการเงินที่แบบอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ที่ดีนะครับแล้วเร็วๆนี้วิธีมีคอร์ส
ใช่
วี ไอ ด้วยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ วี ไอ ความรู้การลงทุนหุ้น
อ่า พี่เลี้ยงเริ่มต้นลงทุนรับเศรษฐกิจรอบใหม่ครับ
เออผมมาพูดไปถูกสักทีนะครับถ้าจะเดี๋ยวมีลิงก์ให้ข้างล่างนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คนที่คุณรัก
<laughs> ครับ
และลืมปกป้องตัวเองนะเอาให้รอดนะเอาให้รอดก่อนนะทุกคนต้องรอดโอเคไหมสัญญากันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ได้ สวัสดีครับ